สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสมุทรปราการโมเดล Channel นะครับ วันนี้เป็นการ Workshop
ซึ่ง
นะวันที่ 2 นะครับ ก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นนะครับ ในส่วนของสมุทรปราการโมเดลก็จะมี 3 องค์กร 3 สถาบันนะครับ ที่ร่วมมือกันทำดี เพื่อชาวเกษตรกรและผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนนะครับ ในจังหวัดสมุทรปราการประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหารือกัน นะในรอบที่2นะครับทั้ง 3 องค์กรนะครับ
ใช่ใช่
เพื่อที่จะหาจุดร่วมและการกระจายงานนะครับ เพื่อจะเดิน หน้าขับเคลื่อนโครงการสมุทรปราการโมเดล
แสดงว่า แต่ทางพี่ปูก็มองว่า
อย่างเต็มที่นะครับ
ก็คือเชิญ
ไปลองดูบรรยากาศก่อนนะครับ
กูต้องเชิญกูเพราะว่าเขาต้อง
โอเค รู้เหมือนกัน
ร่วมยอดแต่ว่าเขาจะมากับเรากี่ครั้งยังไม่รู้นะ
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอาจารย์แนทคือก๊อฟคิดว่าคือครั้งแรกอาจจะแบ่ง section คือสมมติว่า session ช่วงเช้าคือสมมติว่าเขามีชาวบ้านมาด้วยเราก็เปิดตัวตรงนั้นไปเลย แล้วผมอะเนื่องจากผมตั้งงบ
ใช่ช่วงบ่าย
ผมตั้งงบของการเปิดตัวไว้ด้วยผมก็จะได้ support
เท่ากับ 120 คน
จึงก็แม่กำลังกังวลคือ
ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยแม่เมื่อกี้แม่นั่งเขียนไปด้วยอะ
ครับ ได้ครับ
design thinking อะแม่วางทุนไว้อะ 70คน
อืม อืม
ก็คือเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มนางเล็บกลุ่มทองม้วนกลุ่มน้ำพริกกลุ่มละ
ทองม้วน
อืม
20 20มันก็จะได้60พอดีของโครงการแน่ใช่ไหม
อ่าฮะ อืม
ส่วนปลาสลิดอะน่าจะเก็บไว้ก่อนเพราะน่ากลัววิทยากรอะจะเอาไม่อยู่ถ้ามัน
ใช่
อ๋อ
เกิน 60และอาจารย์เก้อะวิทยากรเขาขอทั้งวันจริงๆอะ
เยอะไป
design thinking มันต้อง2 วันแต่เก้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ไหวผมจะ
กูอะขอถามนิดนึงว่าน้ำพริกจะหาคน20 คนเหรอ
นั่นน่ะสิเนี่ยถึง
ใช่คือ
กูถึงบอก
ได้กลุ้ม
ผม
ให้เอา
ใจ
ว่าผมห่วงไงอาจารย์
คนอื่นมาแทนไงแต่ว่า
ว่า
อาจารย์ก็ได้
อืม
มันจะถึง 20ไหม
น้ำพริกอยู่แล้วเข้าใจป่ะ
อ่าอ่า
คือไม่งั้นต้องเอาแกนนำ แกนนำมาก่อนเพื่อเหมือนให้เขามา
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตกผลึกว่า
ยิน
เขาเป็นกลุ่มอยู่แล้วที่เขามาเนี่ยเขามาเป็นกลุ่มได้แต่เขามีกลุ่มไม่ครบ20
อืม
คนต่อหนึ่งโปรเจกต์
ผมอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก็เอางบของทีมกลาง support แล้วอาจารย์เนี่ยก็เฉพาะในส่วนของวิทยากร
อืม
เพราะว่ามันจะได้มันจะเพราะไงคือมันจะได้เป็นระบบทีมกลางมันต้องจัดอยู่แล้วไงชาวบ้านจะได้ไม่ต้องอะไร ตอนนี้
ถ้าถึงก็คือจะต้องมา
ใช่ อาจารย์ ไหมว่า มัน ทีมที่เขา เอออาจารย์ต้องถามว่าทางอาจารย์วิทยากรเขาจะรับได้กี่คนสมมติว่าตรงเนี้ยมันมาไม่ถึง แล้วมันจะสามารถให้ทีมอื่น
สถานที่ด้วยอาจารย์
อ๋อ
สสบอกว่าถ้า300คนจำนวนคนมันเยอะไปเขาก็เลยแบบว่าให้แบ่งเป็นหลายรอบนิดนึง
โควิด เอาโควต้า โควต้า ถูกไหม
จริงๆจริงๆมันเหมือนครั้งแรกเรา อาจจะทางทีมอื่นอาจจะไม่ได้แบบว่าทุกคนก็ได้อาจจะเป็นแบบแกนนำหรือเป็น
ไม่ได้มาทุกคนอาจจะเป็นเทส
head
เกณฑ์ละแกนนำ
เพราะว่าถ้ามาปุ๊บเนี่ย
แต่อยากได้ทุก component นะทั้งหมดนะ
เราจะขอความร่วมมือเขามาอีกรอบหนึ่ง ในการอบรมหัวข้ออื่นอาจารย์เข้าใจหรือเปล่าในส่วนของทีมงานเนี้ยแต่ว่ากลุ่มเนี้ยก็ต้องมาร่วมด้วย แต่อาจารย์ก็จะคอยจับชุดนี้ไป
อืม อืม
ทางนี้ก็คอยจับชุดท้ายบ้านกับพี่จรัญไป เพราะพี่จรัญก็จะเอามาเหมือนกันไอ้นี่ก็ต้องนัดล่วงหน้านะจรัญเนี่ย
อืม
คิวเยอะเหมือนกันเขาขายของ
จรัญไม่มาก็ต้องให้คนอื่นมา
ก็คือน้ำพริกอาจจะไม่ถึงต้องถึง20 ใช่ค่ะอาจารย์นะก็คือลดลงมาหน่อย
ใช่ แล้วอาจารย์ถ้าเกิดจะไม่อยากเสียเลยเนี่ยก็คือเอา component ของส่วนของอาจารย์มาด้วย
เอา head มาก็ได้
แต่ในงานหน้า ก็คือทุกคนมาร่วมกันแต่ว่าจะจับเฉพาะ component ที่ดูแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จใน1 ปีแน่ๆ ที่เห็นผลก็
อันน้ำพริกเป็นห้าคนนางเล็ดห้าคน
ฟังเมื่อคืนเขาบอกว่า component ยังไม่สำเร็จหรือลองถามก่อนนะคะว่า
ทองม้วนห้า
แต่ว่ารวมกันเอา 1กับ 2มารวมกันให้ได้เป็น 1
กลุ่มเนี้ยเขาสามารถรวมกลุ่มมากันได้มากสุดกี่คน
ตอนนี้พอเหลือที่ว่างคือเราต้องการ 60อ่ะ
ก็จากเพื่อน
อันนี้แค่ที่ว่าง
พอที่ว่างก็เอาปลาสลิดมาเอาจากมาเอานี้มา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอย่างนั้นอ่ะเราก็จะไม่ได้จัดอบรมสองรอบอย่างที่เราคุยกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็รอบเดียว
ใช่ไหมเราก็จะเป็นรอบเดียวไปเลยเพราะตอนแรกจะแยกปลาสลิดรอบหนึ่งขนมรอบหนึ่งในเรื่องของ
พอลองดูแล้ว
design thinking อะนะ
นี่ไม่ต้องละรอบ
ค่ะ
แต่ถ้า
เดียวแต่ว่าถ้าจะอบรมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องอื่น
ไม่อาจจะได้มาช่วง
ใช่ค่ะ
ได้
ดีไหมเขาจะได้ความรู้เยอะๆเออ
เพื่อ design thinking
เรื่องออกแบบแพคเกจจิ้งอะไร
ไม่ก็ design thinking
เงี้ย
หรือว่าเป็น design thinking ถ้าเรารอบไปเรียบร้อยเนาะเราก็
ไป ช่วยชาวบ้าน
จบปัญหาตรงนี้ไปเพราะว่าเราก็คิดว่าแค่
ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ถ้าภูถาม
ปลาสลิดครั้งเดียวอันนั้น
คุณภาวะหมายถึงเด็กรุ่นใหม่
คือตัวกับของจังหวัดที่เป็นต้นแบบที่เรามาคืออาจารย์ดึงคนหรือว่านักศึกษาจากมหาลัยอะมา
ใช่ใช่ใช่
คือมันจะตอบโจทย์ที่ในเรื่องของคอนเทนต์ คนรุ่นใหม่ขยายตลาดข้างนอกแต่เราใช้ฐานการผลิตจากคนรุ่นเก่า ที่ แต่ว่าอยากให้ลงไปด้วยแต่ว่าจะไม่ให้ออกสื่อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นภาพอย่างเช่น
นึกออกไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาพของทาง
ผู้ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
รัฐสภามาเองผู้สื่อข่าวมาเองเขาจะทำโชว์ผลงานของเขาแต่ถ้าเราทำการตลาดที่เขามีรายได้ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
เราจะไม่ให้สสมายุ่ง
จะไม่งั้นโอเคได้
เข้าใจตรงนี้นะ
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจอันนี้ตรงกันได้ค่ะชัดเจน
คือสสไม่ใช่ว่าสสออกทุกรูปออกทุกหน้าออกทุกด้านไม่ใช่สสเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการชักจูงเรื่องนี้แต่ว่าเขาจะออกสื่อได้จริงๆก็คือว่าอาจารย์กนกเชิญกรรมสื่อเขาเรียกว่าสื่อสารกลางอะค่ะ
ของสภา
มา ของสภามาแล้วเขาออกโชว์ของเขาว่า
อันนี้คือเป็นงานของกรรมาธิการ
สมุทรปราการโมเดลเนี่ยทำสำเร็จด้วยกลุ่มอาจารย์ท่านเนี่ย
อ่า
แล้วชาวบ้านได้รายได้จริงๆไม่ได้เกิดคือผู้ผลักดันหรือผู้คนทำงานจริงๆคืออาจารย์
อืม ครับ
แต่สสเป็นผู้ประสานงาน
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือในด้าน พื้นที่ว่า มีคนเข้าไม่ครบนะสถานที่นะอาจารย์ไปติดปัญหาตรงนี้ปรึกษาสสได้
ครับ
แต่เวลาออกสื่อบางทีท่านไปด้วยแต่ก็ไม่ให้ออกรูปในฐานะ
อืม
เข้าใจตรงนี้นะ
นึกออก
อ่ะ
เข้าใจไม่งั้นมัน
คุณปูนี่
ปูไม่สวยปูก็เลยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ปูส่วนใหญ่ปูจะวิ่งงานให้อาจารย์อย่างเดียว อาจารย์ติดตรงไหนเพราะว่าปูเข้าใจนะคะว่าบางทีอาจารย์ติดสอน
อืม
อาจารย์ต้องการอะไรเนี่ยปูจะตอบโจทย์ได้เร็ว ในเรื่องของแลบในเรื่อง
เช่นหิ้วน้ำพริกจากสมุทรปราการมาส่งธรรมศาสตร์รังสิตอ่ะ
คือ อาจารย์ทุกท่านเนี่ย
ทำขนาดนั้น
คือ contact ได้ทุกที่เพราะบางทีอาจารย์อ่ะมาไม่ได้จริงๆให้ปูถ่ายวิดีโอณหน้างานต้องการปัญหาอันนี้เป็นทางออกของเรานะคะ
ครับครับ
การลงพื้นที่ของอาจารย์กนกอ่ะ เขาปูเข้าใจว่าอาจารย์มีงาน แล้วปูก็เข้าใจด้วยว่าอาจารย์บางท่านเขียนเพราะอะไรเพราะงานที่มหาลัยเยอะอยู่แล้ว
อืม
แต่บางครั้งโจทย์บางโจทย์เนี่ยพออาจารย์ไปครั้งแรกเจอปัญหาครั้งต่อไป อาจารย์อย่างปุ๊กเนี่ยปูก็จะไปอัดวิดีโอว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว contact มันเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะอาจารย์เพราะปูอยู่ในพื้นที่
ครับ
แล้ว conference คือ การลงพื้นที่เพียงแต่ว่าใช้ conference หรือวิดีโอคอล เข้าใจตรงนี้นะ อาจารย์ต้องตอบโจทย์อาจารย์กนกให้ได้ แต่อาจารย์ต้องหากระบวนการวิธียังไงถึงตอบโจทย์อาจารย์กนกได้โดยที่อาจารย์หนึ่งบางทีติดสอน5 วัน
อืม
แต่ส่วนใหญ่เราก็อาจจะ plan เป็นวันหยุดเนาะพอวันหยุดปุ๊บ
อืม
กลุ่มชาวบ้านไม่ว่างแล้วอาจารย์ทำไงล่ะคะ
อืม
อ๋อวันนี้ฉันต้องไปตรงโน้นอันนี้ กว่าเราจะลงเพราะติดเราต้องใช้เวลาถึง2 เดือนเต็มๆกว่าเราจะลง
ทำความรู้จักนะครับ
อย่างแรกช่วงแรกอาจารย์อาจจะต้องลงครั้งต่อไปปูอาจจะ contact ว่า ปูลงไปถ่ายหรือ กลุ่มของ พี่สุนทรี
สุนทรีเนาะ
เขาก็ถ่ายออกมาได้แต่บางทีเขาถ่ายวิดีโอคอลไม่ได้ว่าคุยหน้างานไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่คุณเห็นหน้างานแล้วเนี่ยคุณรู้ว่า1
อืม
2 3 4 5คืออะไร เรามาตอบโจทย์อาจารย์
ช่วยเขาทำ
ครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความเข้มข้นนะครับสำหรับการคุยกันของทีมสมุทรปราการโมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ ทีมคณาจารย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ Workshop ครับ มาคราวนี้ก็ได้แนวทางและวิธีการจากศาสตราจารย์ดร.กนกวงศ์ตระหง่านนะครับ รองประธานคณะกรรมาธิการการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรที่ให้แนวทางเอาไว้ ได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับพร้อมทั้งท่าน ประธานคณะกรรมาธิการนะครับท่านสสอัครวัฒน์ อัศวเหมนะครับ ก็ช่วยสนับสนุนเต็มที่นะครับและทั้งสสในพื้นที่ ในจังหวัดด้วยนะครับสสนกกรุณาสส พิมรพีนะครับ ยังไงก็ติดตามต่อไปนะครับแล้วมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวผมจะมานำเสนอต่อไปขอให้มีความสุขทุกคนนะครับชาวเกษตรกร และผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน กับรายได้ 10,000 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเราอยากให้เป็นแบบยั่งยืนด้วยนะครับ มีความสุขกับทุกคนนะครับ
เขามีของเขาอยู่ไอ้ที่เขารักษาพื้นดินเยอะ ก็อย่างคือเขาเดือดร้อนเขาถึงมาถ้าไม่เดือดร้อนเขาไม่มาเหมือนเมลอน ที่ในอินโดผมมาร่วม